พี่จบปี12น่ะหนู
โอ้ยบีเกิดพอดีค่ะเกิดพอดีค่ะ <laughs> เป็นปีที่เกิดพอดี
เกิดแล้วยัง เออเกิดแล้วพอดีเลย
พี่อิงออนคะแต่พี่อิงออนเลือกมาอยู่เชียงใหม่เพราะอะไรนะคะ
อยู่เชียงใหม่อะเหรอ ก็พี่ซื้อตรงนี้ไว้30กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบภูเขาไม่ชอบทะเลเท่าไหร่
แต่พี่ไม่ใช่คนเหนือ
บ่ใช่เจ้าเป็นคนไม่ใช่คนเหนือ
พี่บีอยู่ใกล้ๆพี่อิงออน
แล้วพี่เป็นคน
คนกรุงเทพ
จังหวัด โอ้
<laughs> ก็พี่วัดระฆังพี่ก็จบสตรีวัด
ระฆัง
วัด
ระฆัง
เจ้า
ระฆังอ๋ออ๋อเอ๊ะ
ค่ะตอนนี้ชอบธรรมชาติเนี่ยอยู่แล้ว
นี่ อืม
แล้วก็ตั้งแต่เป็นนักเรียนหอเนาะเราก็ได้แต่อยู่หออะไรอย่างเงี้ยเนาะ พอ เออไปอยู่อเมริกาสักพักหนึ่ง
อืม
ก็ไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอะชอบธรรมชาติมากเลยว่างเมื่อไหร่จะต้องไปสวนสาธารณะดู
ดอกอะไรคะพี่
ความงามเขา แล้วก็สามีเองก็ชอบมากสามีเป็นสถาปนิกเนาะ
มีหลายดอก ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อืม
มิน่า
อืม
อืม that's why
That's why
<laughs>
อยู่อเมริกามีหมอมาขอสองคนแล้วนะ
อื
เปลี่ยนใจ
ม <laughs>
ไม่มันไม่มีศิลปะอะชอบคนรักศิลปะ
อืม
จริงไหมฮะแล้วเขาเป็นรุ่นที่ได้เรียนกับอาจารย์ศิลป์พีระศรีอ่ะ
โอ
เออเขารุ่นอาจารย์ถวัลย์ดัชนีอ่ะค่ะ
้
อืม
แต่เขาเรียนสถาปัตย์ที่ศิลปากรเนาะแล้วตอนนี้ก็ไปต่อ
อืม
M ที่เบิร์กลีย์ที่ซานฟรานนะแล้วก็เขาก็รีบมาหาพี่เขาบอกถ้าไม่มานะเดี๋ยวโดนงาบ <laughs> ก็โดนจริงๆเนาะ
<laughs>
พยาบาลเราสวยนะศิริราชอะส่วนมากบุคลิกดีใช่ไหม
อืมพี่อิงออนสวยด้วย ค่ะ
เขาต้อง ให้เราดูดี อันเนี้ยได้เปรียบมากเลยนะตรงที่อาจารย์ช่วยสั่งสอนเราอะ ทำให้เราเนี่ยไปอยู่ที่ไหน แล้วเราจะปรับตัวเราง่ายแล้วตอนนี้ที่มาทำธุรกิจ ช่วยสามีเนี่ยยิ่งได้เอามาใช้พวกเนี้ยวิชาพวกเนี้ยเอาถามมาอีก
ค่ะ
ตอบไปเรื่อยก่อน
พี่อิงออนเล่าความเป็นมาของอิงกาแกลเลอรี่นี่ด้วยนะคะ
แกลเลอรี่เนี่ยเนาะ
ค่ะ
ก็ตอนที่มาเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดหรอกค่ะ
ค่ะ
อันนี้หลังนู้นเนี่ยมันจะเป็นว่าเป็นบ้านเก่าแล้วเรารื้อออกแล้วก็เลยบอกสามีว่าเออทำ ห้องให้เช่าสักห้องสองห้องเนาะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ขอทำแกลเลอรี่ ค่ะเพราะว่า จริงๆแล้วมันไม่ได้ปรารถนาอะไรสูงมากนักหรอกค่ะพี่จะเป็นไปตาม พี่ว่าพี่สั่งสมบารมีเก่าไว้หนูปฏิบัติ เจริญสมาธิป่ะ
ทำอยู่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวคุยกัน
<laughs> พี่อิงออนคะเดี๋ยวถามนิดนึงค่ะว่า ที่เปลี่ยนจากเป็นพยาบาลมาทำงานศิลปะอะค่ะ มันจุดมันอยู่ตรงไหนคะ
จุดมันอยู่ที่
ค่ะ
พี่รักศิลปะมาตั้งแต่เด็กอะ
ค่ะ
แล้วก็ บอกพ่อว่าหนูจะไปเรียนเข้าศิลปากรอ่ะเพราะว่าพี่ได้รับรางวัลของตั้งแต่เรียนเล็กแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยค่ะแล้วก็ก่อนสตรีวัดระฆังเป็นเด็กเล็กอะไรเงี้ยก็จะได้รับรางวัลให้ไปประกวดให้ไปแข่งกับคนอื่นเขา
ที่สตรีวัดระฆังใช่ไหมคะ
อันนี้พ่อบอกว่า เออเป็นผู้หญิงเนาะแล้วสมัยนู้นน่ะหนูคิดดูอะ แล้วเราจะมาทำอะไรอะ สมัยนู้นนะ แล้วพ่อพูดเราก็ต้องเชื่อคนสมัยนู้นเราต้องเชื่อพ่อแม่อยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไรบอกเรียนที่ผู้หญิงเรียนนะลูกก็มาเข้าศิริราชได้เนาะ
อืม
สัมภาษณ์ก็ผ่านอีกก็เลยเรียนมาเรื่อยแต่พี่ว่าเราได้เปรียบตรง
อืม อืม
เรามีอาชีพพยาบาลแต่เรา
เป็นหลักอยู่ใช่ไหมคะ <coughs>
มาทำงานนี้จนกระทั่งพี่เป็น master artist ของโลกนะ
ค่ะ
แล้วใครๆสนใจที่อยากสัมภาษณ์พี่มาตั้งนานแล้ว
อืม
ทีวีเอ่ยหนังสือที่ดังๆทั้งหลายสัมภาษณ์พี่มาหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะตัวเนี้ย ตัวที่ว่าเราเป็นพยาบาลเนี่ยว่าพี่จะบอก
แล้วมาทำงานศิลปะนะคะอืม
ที่พี่จะประกาศเลยว่าพี่เป็นพยาบาลศิริราชมาก่อน
อืม
อย่างฝรั่งก็เหมือนกันเราก็จะบอกเขา
เขาก็จะเซอร์ไพรส์
ใช่เขาก็แบบเอ้ยทำไมมาทำอย่างนี้เมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยมีอาชีพอื่นเข้ามาทำตรงนี้นะแต่
อ่า
อืม
เดี๋ยวนี้จะมีสถาปนิกเนาะ interior เนาะเข้ามาแล้วก็มาทำแบบพี่เลยเปิดโรงเรียนด้วยที่ในกรุงเทพพี่ก็ดีใจเพราะว่าพี่น่าจะเป็นผู้บุกเบิก
อืม
มี
ก็มันก็มี
แต่ว่า พี่จะเดินของพี่ไปเรื่อยๆไงพี่ไม่ได้ปรารถนาจะมาถึงตรงนี้เพราะว่าตอนนั้นพี่ทำแค่15
อืม อืม
ปีเป็นพยาบาลนะแล้วก็ออกมาช่วยสามีบริหารบริษัทสถาปนิกเนี่ยเราก็ไปเรียน management เพิ่มไป
อื ม
มันต้องเจอผู้ใหญ่เยอะเพราะว่าบริษัทเราก็ออกแบบอาคารใหญ่ๆอาคารสูงๆอะไรเงี้ย พี่เป็นผู้เจรจา
อืม
อืม
เป็นผู้เซ็นสัญญา
ค่ะ
อันนี้ ก็เคยไปพูดให้ที่โรงเรียนสตรีวัดระฆังเขาเชิญนะเขาให้เป็น นักศึกษาดีเด่นนะยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ไอ้นี่ด้วยเหรอคะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะถามว่าจะถามพี่ออนพี่ออนเรียนจัดดอกไม้ด้วยเหรอคะ
เปล่า
หรือว่าจัดเอง
พี่จัดมาตั้งเป็นนิสัยตั้งแต่อยู่ไหนละ
อื ม
แม้แต่ว่าพี่ไปอยู่อเมริกานะพี่เรียนห้องสตูดิโอพี่อะใครเข้ามางงอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็มันตัวเราอะเราต้องอยู่แบบ
ค่ะ
ความเป็นศิลปะมันอยู่ในตัวมั้งคะ
มันอยู่ตั้งนานแล้วค่ะคือมาให้เข้าไปซุกหัวนอนนี่ไม่ได้
อืมต้องมีดอกไม้ใช่ไหมคะพี่
ไม่ใช่ดอกไม้อะพี่จัดห้องจัดอะไรหมดเลย
อ๋อ
interior ไม่ต้องใช้เราเองทำเอง
อืม อืม
ทำมาตั้งแต่ยังสาวแล้วค่ะ
ค่ะ
พ่อนี้จะรู้เลยมาแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว พ่อกับแม่บอกมาแล้ว
<laughs> ชื่อก่อนค่ะพี่อิงกานะคะ
อิงกาก็อิงออนกะกาบกระชื่อกออาพอยยะคลัน
อ๋อค่ะ อืม
เวลาที่คุณเห็นดอกไม้นะแล้วคุณดึงกลีบออกมาเนี่ยข้างในเนี่ยมันไม่ใช่สีแดงนะ มันมีสีซ่อนอยู่
มีสีอ่อนๆบ้างใช่ไหมคะ
ถ้ามีสีเหลืองสีเขียวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ดึงเราไม่ดมแล้วจะรู้เหรอแล้วกลิ่นนั้นมันอยู่ข้างในไม่ทุกพันเลยแหละตอนนี้พี่มีหลายพันมากเดินพาเดินเนี่ยจะหอมโดยเฉพาะ Bishop Castle เนาะ หอมมากหอมมันก็ไอ้ น้ำหอมอะ
อืม
พี่มันจะต่างตรงที่สีน้ำเราเรียนเนาะ
ค่ะ
สีเบาๆบางๆจะเป็นสีน้ำใช่ไหมคะแต่ข้างในเราไม่ใช่อ่ะพี่บริหารบริษัทนี่เฮ้ยได้เป็นได้เสียเป็นเสียทิ้งเป็นทิ้งอย่างเงี้ยบางทีมันจุกจิกเราไม่ฟ้องอ่ะช่างหัวมัน เรื่องกฎแห่งกรรมมันมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แล้วเราสองคนเนี่ยจะเหมือนกันสามีก็เป็นคน
อืม อืม
ปฏิบัติแล้วก็มีเมตตาสูงมากแต่เราจะ เล่นงานบางคนเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นในตัวเนี้ยมันเป็นเราไง
อืม
เรามันเป็นเราเราก็ว่าเอ้ยเราซื้อกระดาษมาทุกยี่ห้อเนี่ยพี่มาลองหมดนะโอเคอะยี่ห้อที่พี่ใช้เนี่ยไม่มีราขึ้นแล้วก็สีเนี่ยพี่เอามาทดลองเป็น60สีบริษัทนี้40สีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
เรามีความสามารถนะแต่ว่า มาให้เราเล่น
ของของที่มันไม่ได้
เบาๆนิดหน่อย
ตามความสามารถ่
มันไม่ใช พี่ก็เลยคุยกับอาจารย์สวัสดิ์ตันติสุขที่ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยบอกอาจารย์ค่ะนี่ไม่ใช่หนูนะอิงอรไม่เป็นแบบนี้บอกเฮ้ยคุณรู้จักตัวเองแล้วคุณวางสีหนึ่งก้อนไปในรูปนั้นน่ะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของรูปสีน้ำ ก็ไม่ผิดนะบอกแต่มีคนวิจารณ์ว่าสีทึบอ่ะแล้วก็เขาก็ผลิตสีทึบอ่ะสีโอเพกเนี่ย
อืม
มาให้ด้วยสีใสก็มีอาจารย์บอกก็ให้มันดูที่ตรงใสๆก็มีอันพวกนี้มันจะเป็นส่วนประกอบทางนั้น ในหนึ่งรูปบางคนก็ดูว่างานพี่เนี่ยเหมือนอะคริลิกก็เรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา
เพราะมันเป็นงานของเราเนาะ
เป็นงานของเราแล้วพอนั้นแล้วก็อุ๊ยตายแล้วอาจารย์ถูกใจมากเลยจากนั้นพี่ก็ลงเต็มที่นะคะ กลายเป็นว่างานหนักๆของพี่เนี่ยคนเก็บหมดเลย แล้วแพงด้วย
เพราะว่ากลายเป็นว่าจริงๆแล้วคนชอบ ใช่ไหมคะ
collector ค่ะ
อืม
พี่ไม่สนใจ
กลายเป็นว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้คนเห็นความแตกต่างไงคะเขาก็ถึงว่าอันเนี้ยน่าสะสม
คนรู้จักพี่ ก็มันเขา collector นี่มันเขาไม่วาดเขาวาดไม่ได้เขาวาดไม่เป็นแต่เขาดูงานเก่งอ่ะเขาจะดูงานชิ้นที่เราชอบอ่ะโดยเฉพาะบางชิ้นนี่สามีต้องขอเก็บไว้นะไม่งั้นจะ
อืม ไม่ให้ขาย
อื
ไม่ให้ขาย
ม
อืม
เราแสดงเดี่ยวครั้งหนึ่งเขาก็บอกอันนี้ของพี่พี่ก็ต้องให้เขา
อืม อืม
ไม่งั้นเราก็จะไม่มีไงแต่ว่าอันนี้เราจะคุยกับศิลปินคนอื่นไม่ได้นะ
อืม
เราทำด้วยจริงใจเนาะเราไม่ได้มี ความรู้สึกว่าอีคนนี้มาบดบังความรู้สึกของฉันพี่แค่ผ่านฟังแล้วผ่านไม่สนใจเพราะว่าถ้าเขา จิตเขาดีจิตเขาเปิดแล้วยอมรับพี่เนาะเขาจะยอมรับอะ ก็อาจารย์ที่คณะจิตรกรรมเนี่ยหลายท่านเป็นศาสตราจารย์นะอาจารย์ขามาช่วยอิงอรหน่อยเถอะค่ะเพราะว่านักเรียนเยอะมากอะ1 ใน 10นี่เราดูไหวสีน้ำมันเยอะมาก แกมาช่วยหน่อย ใช่ไหมคะว่านี่จากคณะจิตรกรรมของศิลปากรเนาะ
อืม
แล้วก็เวลาแสดงงานในพวกนี้จะตามกันมาดูผู้หญิงคนนี้ทำอะไรอย่างเงี้ย มันมีเรื่องเยอะอย่างอาจารย์ อีกท่านหนึ่งชื่อพี่ชัยนิรันดร์เนี่ยท่านก็ศิลปินแห่งชาติแต่อีกสาขาหนึ่ง ตอนนั้นพี่ถูกเชิญให้ไปคุยเรื่องพวกนี้ที่ทำเนียบรัฐบาล
อืม
อาจารย์ด้วยอาจารย์พี่ชัยด้วยก็คนดังๆนะเรามันแค่เด็กๆอะ แล้วเจออาจารย์อาจารย์บอกว่าคุณอิงอร ที่ River City เขาตามผมให้ไปดูงานคุณน่ะผมไปแล้วไม่เจอ เนี่ยทำได้ไงสีแดงสวยจังอาจารย์อาจารย์ขา อาจารย์เป็นอาจารย์จริงๆเลยนะ ไม่ได้ถ่อมไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้แบบว่าฉันเป็นอาจารย์อะไรอย่างนี้เนาะอืม
ค่าแน่ ใช่แล้วท่านอายุมากแล้วด้วยแบบคือสีแดงพี่จะคิดด้วยตัวพี่เองพี่ไม่คลุกจนเป็นแดงนี้นะ เราจะเริ่มด้วยอะไรอะไรอะไรแล้วทับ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 กันนะมันจะมีประกายของแสงของอะไรพี่ทำอะ
อืม
จนเดี๋ยวนี้สีแดงพี่ก็โดดเด่นมีเสน่ห์ด้วยแล้วใส่สีนี้เข้าไปนี่จะมีเสน่ห์มันเป็นการทดลอง
อืม
ปฏิบัติแล้วก็จริงจังพี่จะเป็นคนถ้า say yes เราจะทำ ไอ้ say yes ให้สามีนี่แหละไปเรียนสีน้ำให้พี่
พี่อิงอรคะแล้วกว่าเราจะไปถึงระดับโลกได้เนี่ยใช้เวลานานไหมคะ
เออมันไม่ได้กระตือรือร้นไม่ได้นั่นเรามันทำของเราไปเรื่อยนะที่พี่บอกว่าถ้าผู้ปฏิบัติเนี่ยจะเข้าใจตัวนี้ว่าการทำทานเต็มบารมีทานเต็มเนี่ยเราจะมีวาสนา
ค่ะ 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 ค่ะ
วาสนาเต็มเราจะได้บารมี
อืม
ตัวเนี้ยมันจะมาส่งพี่ไปเรื่อยๆเลยอะพี่จะ
อืม
มาเองเลยใช่ไหม
งงตัวเอง
อืม
มันจะงงตัวเองแล้วก็อาจารย์เพราะว่าพี่ไปเรียนที่
คะ
ช่างศิลป์วิทยาลัยช่างศิลป์ก็สอน5 โมงถึง3 ทุ่มทุกวันนะคะเพราะสามีเนี่ยบอกว่าถ้านั้นต้องเรียนที่สถาบันแล้วเราจะได้
นี่ด้วยอ่า
ทฤษฎีเต็ม แล้วต้องอดทนนะ แอร์ก็ไม่มีนะพัดลมตัวเดียว สอน100 คนอ่ะเราก็แบ่งเป็นสองห้อง้อ่ะ
โอ
เขาบอกอดทนนะบอกครับค่ะก็ไปนั่งเรียนกลางคืนเรา drawing แต่วันเสาร์อาทิตย์เราก็ต้องเรียนเราต้องออกนอกสถานที่ไปวาดเนี่ยวิววาดอะไรไปทะเลไปอะไรก็ต้องไปอ่ะ
อันนี้ไปเรียนนอกเวลาหรือเปล่าคะพี่
เรียนทั้งเวลา
แล้วที่ชอบรูปชอบวาดรูปดอกไม้อะค่ะโดยเฉพาะดอกกุหลาบนี่เพราะอะไรคะ
เออ คือว่ามันอย่างนี้ตัวพี่เนี่ยชอบกุหลาบมานานเนาะพี่มีบ้านอยู่เขาใหญ่ก็มีวันเสาร์อาทิตย์พี่ไม่อยู่กรุงเทพพี่ทนไม่ไหวอ่ะ
อืม
พี่ก็จะไปอยู่เขาใหญ่กันแล้วก็ปลูกกุหลาบ
อืม
อ่าแล้วก็ตอนนั้นก็เออเราเริ่มไปเรียนวาดรูปสามีเริ่มสอนบ้างแล้วก็ไปเรียนนี้เราก็วาดดอกไม้แล้วไปเรียนที่ช่างศิลป์เนี่ยอาจารย์ก็จะสอนทฤษฎีสี ให้เปรียบเทียบว่าเราควรจะใช้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งกันและกันมันจะเป็นศัตรูกันมันจะเป็นมิตรกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืม
พี่ก็ใช้ตัวอย่างของดอกไม้เนี่ยมาเปรียบเทียบแล้ว paint ส่ง
อืม อืม
อาจารย์บอกเออคุณอิงอรแสดงงาน
อืม
อ่ะอาจารย์ เดี๋ยวแสดงกันเป็นกลุ่มนะของพวกนั้นอาจารย์ก็จัด แล้วก็อาจารย์ท่านหนึ่งคืออาจารย์สวัสดิ์ตันติสุขเนี่ยท่านเป็นศิลปินแห่งชาตินะฮะสีน้ำ วันหยุดบางครั้งท่านก็จะมาช่วยสอนซึ่งท่านอายุเยอะแล้วล่ะ แล้วท่านก็เมตตาพี่มากๆท่านบอกคุณอิงอรวาดกุหลาบเนาะแล้วเจอทีไรก็คุณทำงานทุกวันหรือเปล่าแล้วก็วาดกุหลาบเนาะวาดกุหลาบบอกหนูชอบอยู่แล้วอาจารย์เพราะว่ามันยากนะฮะแต่กว่าจะเข้าใจเขาได้เนี่ยพี่ทำได้ละนะแล้วก็เป็นตัวพี่ละอย่างเงี้ยคือว่าเรากับกุหลาบนี่ต้องเป็นหนึ่งเดียว มันถึงจะออกมา
เพราะเราก็
เกือบทั้งหมดเนี่ย พี่ก็ไม่ค่อยได้เปิดให้ใครดูหรอกแต่เพราะว่าเรามาติดตั้งที่นี่เพราะเราใช้ชีวิตตอนหลังที่ สามีป่วยเนี่ยเนาะจะอยู่นี่ทุกวัน แล้วตอนเย็นค่อยพาเขาขึ้นไปนอนข้างบนแขกก็ชอบมานั่งตรงนี้ ค่ะ
เป็นมุมที่ดีมากเลยนะคะพี่ออน
ค่ะ
แล้วนี่เขาชอบนั่งตรงนี้ชอบนั่งตรงนี้เพราะว่าอันนี้ห้องนี้พี่ดีไซน์เองนะพี่ไม่ใช่เป็นดาวรุ่นนะรุ่นพี่สวยมากเลยนะเขาสมัยก่อนเขาต้องให้ขึ้นไปเดินเนาะเขาไม่เรียกอิงออนหรอก
ค่ะ ค่ะ
พี่มันแบบว่าเฉยๆถ้า คนได้คุยได้อะไรแล้วค่อยๆเพ่งพี่มาถึงจะสวยรุ่นนั้นสวยหมดเลยอ่ะรุ่น
อ่า
อืม
นี้สวยอ่ะแล้วก็ แล้วพี่ก็จะเป็นคนเงียบเพราะว่าพ่อจะเป็นทหารไม่ให้ลูกออกจากบ้าน
จะดู
ไม่ให้ลูกออกจากบ้านพ่อมีระเบียบ คุมเราเราก็จะไม่พูดไม่เป็นไม่พูดไม่อะไรก็เรียนอย่างเดียวด้วยแล้วก็ เออ ตอนเรียนก็แอบมีแฟนเหมือนกันนะ <laughs> เขามาจีบก็เป็นญาติกับเพื่อนแต่ว่าพี่จะติดบอร์ดตลอด
อุ้ยลูก
หนึ่ง หนึ่งในหนึ่งในนั่งลงลูกไม่เอา
มีมีคนมาแย่งซีนอะ
อ่าอยากเด่นอยากเด่น
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ่ายแม่ก่อน
ตัวใหญ่นะเนี่ยตัวใหญ่
<laughs> ก็จะสอบสมัยก่อนเขาจะมีบอร์ดให้ใช่ไหม1 ถึง 10เนี่ยนะพี่จะติด1 ใน 5เนี่ยไม่เกินอ่ะ
อืม
ตลอดแล้วคราวนี้พอเราช่วงปีสุดท้ายเนี่ยเริ่มมีแฟนเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา drop
อืม
พี่เลิกเลย
ก็ยังดีที่เรารู้ตัวเองนะคะเนาะเออ
เออพี่เลิกง่ายพี่ว่าพี่มุ่งอะไรก่อนพี่ก็เลิกบอกเลิกเขาเนี่ยก็เขาก็เสียใจเนาะก็ยังรู้สึกว่าแต่เขาจบแล้วอ่ะเขาทำงานแล้ว
อ๋อเรายังเรียนอยู่อะนะคะเนาะอืม
เรายังเรียนอยู่เนี่ยมันคนละเรื่องกันแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เนื้อคู่
ใช่
นะเราต้องเชื่อเรื่องนี้จริงไหม
เข้าใจถึงเวลามันก็มันเหมือนมีอะไรที่ทำให้ต้อง
ใช่แต่คราวนี้ว่าเออบ้านพี่กับบ้านสามีเนี่ยใกล้กัน
อืม
แล้วก็เป็นเพื่อนกับพี่สาวคนโตพี่สาวคนโตจบพยาบาลศิริราช
อ้าวเหมือนกัน
อ่ะ
อ่า
ก็ไปเรียนธรรมศาสตร์ก่อนนะพอเขาเปิดม.8เนี่ยแกก็มาเรียนพยาบาล
อืม
ค่ะแล้วก็เขาเป็นรุ่นเดียวกัน แต่ว่าไม่เคยได้คุยกันหรอกเขาก็จะ
เรารู้จักเขามาก่อนไหมคะ
เออพี่กาบเนี่ยเหรอ
ค่ะ
ก็
หมายถึงว่ารู้จักมาก่อนว่าเออเป็นเพื่อนกับพี่หรืออะไรอ๋อรู้
รู้รู้รู้แต่ว่าไม่ได้คุยไม่ได้นั่นนะแต่รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้อ่ะมันชอบอ่ะ
อืม
มันแต่เขาหล่อนะเขาหล่อมากหล่อมากในมหาลัยบอกเขาหล่อที่สุด
อืม
ใครๆบอกสมัยโน้นนะบอกค่ะเห็นด้วยเพราะว่าเห็นเขามาตั้งแต่หนุ่มเนาะแล้วก็เขาจะเป็นคนนิ่งสงบและทำงานพี่ชอบผู้ชายที่ไม่พูดเยอะ
อืม
แต่ชอบผู้ชายที่มีอายุที่จะดูแลพี่ได้ส่วนมากก็จะมองอย่างนั้นนะ ที่จะนำเราให้รู้สึกว่า ไปในทางที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาบอกพี่ว่าเขามองพี่นานแล้ว
แต่เราเป็นเด็กอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่ายังเป็นนักเรียนพยาบาลอยู่เนี่ยเขาก็ไม่กล้า
อืม อืม
ที่จะพูดหรืออะไรแล้วเขาก็ทำงานเยอะทำงานจนอายุ35ถึงได้แต่งงานนะ
อืม อื
แต่ก่อน35นั้นเขาก็ไปต่อเขาออกแบบโรงแรมใหญ่โตมากแล้วอะถึงไปทำปริญญาโทที่เบิร์กลีย์ซึ่งมันเป็น
ม อืม
มหาลัยที่ดังมากของอเมริกา ติด1 ใน 3ของที่เข้ายากที่สุดอะ แล้วก็เขาไปเขาก็8 เดือนเขาจบ M อะ
โอ้
แล้ว professor ถามว่า you มาทำอะไรเนี่ย you
<laughs> ระดับนี้แล้วอย่างเงี้ยแล้วคะอืมอ่า
ออกแบบขนาดนี้อะคราวนี้ประเทศเราเนาะ
ก็ต้อง certificate ใช่ไหมคะ
ต้องเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็คราวนี้พอเขาเรียนจบแล้วพี่ก็ เรียนจบ พี่ลาออกเลยเนาะอาจารย์เลือกพี่ให้อยู่ศิริราชใน20คนใน100คนหรือ80คนเนี่ยอาจารย์ก็เลือกพี่ให้อยู่ศิริราช
สมัยก่อนยังต้องมีกระจายเหรอคะ
เมื่อก่อนนี้พี่จะเป็นรุ่นของรามาไง
อ๋อ
รามามาฝากเรียนน่ะแล้วอาจารย์ที่ศิริราชก็เลือกแล้วพี่สาวอยู่อเมริกาอยู่แล้วก็ทำเรื่องให้นะ
อืม เอาให้ไปอยู่อเมริกา
ให้ไปทำงานที่นู่นซึ่งมันต่างกันเยอะแล้วมันมีโอกาสแล้วอะแล้วพี่
สมัยก่อนนี่ไปอเมริกาเยอะมากนะคะเนาะ
ก็ใครๆก็อยากไปแต่ว่าตอนรุ่นพี่ไปนี่คนยังน้อยอยู่มันนานแล้วเนาะแล้วพี่สาวเดินเรื่องให้บอกไปพี่ก็ลาออกแล้วก็ใช้เงินเนี่ยเนาะฮะ
พยาบาลนี่หมายถึงไปอ่า ใช้ทุน
อาจารย์ก็ คงจะเคืองเคืองเนาะ
<laughs> อุตส่าห์เลือกนะคะเนาะ
อุตส่าห์เลือกไว้ค่ะแล้วก็แต่ทุกคนมีเหตุผลของตัว แล้วก็ตอนนั้นแล้วพี่ก็ไปนิวยอร์ก ไปนิวยอร์กก็จะ เป็นช่วงที่เขาเรียนจบ เขาก็จากซานฟรานซิสโกอะ
มาหา
มาหาพี่มาหาแต่ว่าเขาทำเป็นว่ามา
มาหาพี่สาว
หาเพื่อน ไม่ใช่พี่สาวเขาจะมีรุ่นน้องเขามาเรียนที่
<laughs>
ทำโทที่นิวยอร์กเนี่ยหลายคนก็อยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกับพี่แหละ
อ้าว
แต่อยู่ชั้นบนเขาจองก็นอนอยู่ข้างบนนั่นแหละ
อ่าเขารู้แล้วล่ะ <laughs> เขามี plan
เขารู้แล้วก็เช้ามาเขาก็ลงมาหา มากินข้าวมาอะไรแล้วก็ไปนี่ไหมไปเดี๋ยวพี่พาไป museum ไปเฮ้ย ไป museum เหรอเฮ้ย
ในฐานะที่
ตื่นเต้น
เราถือว่าเราใหม่แล้วเขาอยู่มาก่อนอย่างนี้หรือเปล่าคะ
มันไม่ใช่ทุกคนจะอยากไปดูงานศิลปะอะ
อ่าฮะ
แล้วเหมือนเขารู้ว่าเราคงจะรักงานพวกเนี้ย เฮ้ยไปสิลาพักร้อนเลยนะ เพราะตอนนั้นพี่มีพี่ชายอีกคนหนึ่งอยู่อีกรัฐหนึ่งค่ะแต่เขาก็รู้จักกันเพราะพี่ชายก็จบช่างศิลป์แต่ก็ไปเรียนต่อในสาขาอื่นนะคะแล้วก็ เออ ก็ไปหาพี่ชาย ด้วยแล้วก็พาชมงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ย มันใช่เลยแต่ตอนนั้นมีหมอนมาขอแล้วเล่ายาวไปมากกว่านี้
เมื่อกี้บอกให้อยู่ทั้งวันไม่ใช่เหรอคะ
เล่าหน่อยไหม ได้ คนแก่ต้องย่อนิดเดียวเนาะ เนี่ยคุณกลับมาแล้วก็พา
เอชักเริ่มลังเล
ไม่ลังเลเปลี่ยน
ไม่ลังเลคือตัดสินใจได้ทันทีว่างั้นใช่ไหมคะ
มันใช่อ่ะ
มันใช่
มันใช่อ่ะโอ้โห
มันคลิกสมัยนี้ต้องคลิก
เฮ้ยรักศิลปะแล้วก็อธิบายบรรยายทำอะไรเนี่ยเขาก็เป็นผู้ใหญ่อ่ะ ผู้ใหญ่น่ารักเพื่อบอกว่าพี่ขอ จองไว้ก่อนเนาะแต่พี่เนี่ยจะต้องกลับเพราะว่า ที่บริษัทรอ งานเนี่ยงานเขาเยอะมากนะเขา บริหารแล้วก็เขาก็แบบทำงานใหญ่ๆอ่ะ พี่ต้องกลับก่อนแต่พี่ขอนะขอจอง
มีขอจองอะ
พูดกันอย่างนี้เลยนะคะน้อง
<laughs> มีขอจอง
บอกตรงๆอ่ะเขาบอกว่าถ้าไม่พูดนี่ไม่ได้ต้องมีคนมางาบไป
อ่า
งาม
ต้องบอกกันตรงๆเดี๋ยวไม่เข้าใจเดี๋ยวไม่คลิก
ไม่เข้าใจซึ่งเป็นใช้เวลาประมาณเขาอยู่กับพี่ได้2 เดือนเองนะ
อืม
เขาใช้เวลาเต็มที่แล้วพี่ก็ลา
ช่วงนั้นเราก็ลาพอดีด้วยพักร้อน
เขาให้พี่ลาพักร้อนเพื่อพาพี่ไปเที่ยว
อืม
ไปดูงานศิลปะเช้ามาละ
อืม
ลงมาก็อยู่กับพี่เนี่ยคลุกอยู่ทั้งวัน
ก็ใช้เวลาด้วยกันตลอดว่างั้น
ใช่ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอบอุ่นเนาะแล้วก็มันใช่อ่ะมันบอกไม่ถูกอ่ะแล้วก็ ดูแล้วเขาเป็นคนจิตใจดีมากๆไม่ผิดเลยจนเขาตายเนี่ย มีเมตตาสูงใครๆก็รักเขานะคะค่ะเจออิงออนแล้วไม่เจอพี่กาบไม่มีเนี่ยพวกเขาทั้งหลายเนี่ยจะเป็นห่วงว่าพี่อยู่ได้เหรอ ก็เจอเนี่ยมาทั้งชีวิตเนาะแล้วก็เพื่อนเพื่อนพี่ก็เหมือนกันว่าเฮ้ยพี่กาบนี่น่ารักที่สุด แล้วจะเขาไม่อยู่แล้วจะอยู่ได้เหรอแต่ตัวปฏิบัติของเราเนี่ยทำให้พี่เข้าใจ ธรรมชาติจริงๆเนาะ ชีวิตทุกคนต้องเจอใช่ไหมคะ พี่พร้อมไหมพร้อมเขาพร้อมไหมพร้อม คือหายใจเข้าให้รู้หายใจออกให้รู้ออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากันเซลล์ใหม่ normal หมด อันนี้อาจารย์ท่านที่สองมาเป็นอธิบายเรื่องนี้ต่อเพราะว่าท่านจบวิทยาศาสตร์เนาะแล้วมาคุยถึงพลังงานของจักรวาลที่มีผลต่อจิตของเราทำไมจิตเราจะเปลี่ยนตลอดเวลา ถ้าไม่มีตัว energy จาก universal นะมากระแทกจากตัว Big Bang จากเหตุผลว่าทำไมแล้วก็ทำไมถึงเวลาของคุณจะต้องทำ แล้วมันมีตัวไหนที่มาจะทำให้เราเนี่ยไปถึงขั้นวิปัสสนาได้การทำวิปัสสนาเนี่ยวิปัสสนาคือ ตอนนี้นะสรุปแล้ว เราเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริง เข้าใจจริงๆเลยไอ้นี่มันก็เป็นมันอย่างเงี้ยเราก็ยุ่งมันคุณก็เป็นของมันคุณก็เป็นของคุณอย่างเงี้ยพี่ก็ไปยุ่งของคุณมาตั้งแต่ เจอเนี่ยนะพี่จะให้คุณเหมือนพี่อ่ะ นี่คือมนุษย์ไง ใช่ไหมคะแต่จริงๆอ่ะทุกคนไม่เหมือนกันสักอย่าง แล้วก็ไม่ใช่ว่าธรรมชาตินี่คือต้นไม้อย่างเงี้ยไม่ใช่นะทุกอย่างมันธรรมชาติมันไม่มีอะไรเลย เราทำตัวอานาปานสติเนี่ยเพื่อเป็นสมถะ เพื่อชาร์จแบตให้เต็มเมื่อไหร่ก็ตามที่แบตคุณพร่อง คือคุณเอากล้องไปส่อง น้องเนี่ยคุณไม่ส่องตัวเองอะว่าเขาทำอะไรยุ่งเขาเลยเนาะไม่คนเดียวเดียววันหนึ่งเนี่ยจะส่องหลายคน มันมาเก็บอยู่ในจิตของเราหมดเลยเก็บอยู่ในวิญญาณ แล้วมันก็เต็มไปด้วยขยะเพราะอาจารย์ท่านแรกบอกว่า โอ้โหขยะเต็มจิตครับเราได้ปฏิบัติเนี่ยเราจะรู้ว่า มันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเรามีหน้าที่ของเราเราทำไปเพื่อเป็นประโยชน์แล้วก็ที่หนูทำเนี่ยมันจะได้ เก็บไว้ที่ subconscious มันเป็นตัวเมตตาสูงมากนะ เพราะว่าตัวนี้เราเรียกอริยทรัพย์ซึ่งมันเก็บใน subconscious ชาติหน้าต่อๆไปเนี่ยหนูก็จะได้ตัวนี้เก็บอยู่แต่ถ้า เงินทองทรัพย์สมบัติบ้าบอนี่เต็มบ้านนี่เอาไปไม่ได้เลยอะ
อืมอืม อืม
นะคะ
ค่ะ
ตัวเนี้ยที่เรามาศึกษาว่าเฮ้ย ทำไมพระทุกองค์ก็บอกว่าเอ้ย ไม่นั่งสมาธิไม่ได้ก็สวดมนต์สิ ใช่ไหมคะตัวนี้มันเป็นอริยทรัพย์หรือว่าคุณต้องทำทานนะทานมี3ตัวเนาะทานด้วยรูปกับนาม
ค่ะ
รูปนี่คือการมีอะไรรู้สึกสงสารอะเฮ้ยมี5 บาทให้เขาเราเหลือ5 บาทยังได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอ้ยอันนี้เดี๋ยวเอาข้าวมาให้เขากินนานอะไรเงี้ยนั่นมันเป็นความรู้สึกอะที่เราอยากช่วย แล้วไม่หวังผลตอบแทนหวังเมื่อไหร่คุณไปทำบุญที่วัดแล้วคุณนั่งขอเรื่องแค่
อืม
คุณหมดสิทธิ์เลยนะ
อืม
ตัวนั้นมันจะไม่สะสมอยู่ใน subconscious เราเลย
จริงๆก็คือ
ที่ทำไมบางคนยังไม่ปฏิบัติเพราะว่าเราต้องสั่งสมตัวนี้มาเรื่อยๆจนทานบารมีเต็ม ค่ะแล้วถือศีลห้าให้ครบเมื่อก่อนพี่ถือ ตอนที่พี่ได้เรียนกับท่านแรกพี่ไม่ได้ ถือศีลข้อ สุราเมลัย ไม่เพราะว่า
พี่ต้องจิบไวน์แน่เลยพี่ต้องกินไวน์แน่
สามีไม่สูบ ใช่ คือสามีเนี่ยเต็มที่แล้วแกไม่ดื่มไม่สูบอะไรหมดเลยอะแล้วนี้พี่เนี่ยต้องรับแขก